สถานีอโศกเพื่อน คนอย่างเยอะเลยครับวันนี้สถานีอโศก เดี๋ยวรอแป๊บหนึ่ง สถานีนี้มันไปต่อ MRT สีน้ำเงินได้คนก็ เยอะเพราะช่วงเวลาตอนนี้มันก็คือ 5-6 โมงเย็น ก็เป็นเรื่องปกติ เดี๋ยววันนี้จะไป Terminal 21 ไปที่ Pier21 นะครับไป ลองทานอาหารที่ราคาถูกที่สุดในกรุงเทพนะครับวันนี้ ประมาณนะให้มาเข้าเกต 4เนี่ยจะได้ขึ้น3ชั้น ยาวไปเลย นี่นะเพื่อนๆขึ้นยาวไปเลยครับ ก็คือถ้าเพื่อนๆมาแล้วหิวข้าวนะครับนี่ทางนี้นะครับเข้าประตู 4ขึ้นยาวมาเลยครับแล้วก็เดินออกมาเสร็จ ตรงไปทางนี้เลยช่องนี้ครับ จะผ่านร้านขายของฝากที่เป็นสัญลักษณ์ประเทศไทยเราเนี่ย เดินดูของไปนิดๆหน่อยๆ แล้วก็ขึ้นต่อมานะครับ ตอนนี้จะเป็นชั้นโซนอาหารละ ตอนนี้เป็นโซนอาหารทั้งหมด เราก็จะขึ้นอีก นะครับมองเห็นแล้วนะครับ Pier 21 ศูนย์อาหารที่ ราคาถูกที่สุด จุดนี้เป็นจุดที่จะซื้อคูปองครับ จะใช้100 บาทนั้น คนแรกที่100 บาท ได้แล้วนะครับ100 บาท นี่ครับก็คือด้านในของ Pier 21นะครับ เรามาดู เพื่อนๆก็นั่งทานอาหารกันก่อนเรานะ ชาวต่างชาติก็ชอบนะที่นี่ อาหาร ให้ดูไปคร่าวๆนะครับ เดี๋ยวให้ดูราคาขนมก่อน
สองถ้วยนะ
แล้วก็ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้นะครับ อร่อยใช้ได้เลย ร้านไอ้แห้ง วันนี้ร้านที่ผมชอบคิวยาวนะครับ นี่ครับที่โบราณ ร้านนี้นะ มีเบอร์2กับเบอร์5ครับแต่อันแรกมาแล้ว เมนูที่2มาแล้วครับ2เมนูนี้75 บาท นี่ครับจุดที่จะเอาช้อนนะครับ แล้วก็มาฆ่าเชื้อ ทำความสะอาด คั่วรวมมิตรทะเลนะครับ สำหรับเมนูนี้ แล้วก็เมนูนี้นะครับร้อนๆเลยคือสุกี้ทะเล แล้วอันนี้ก็อยู่ที่ราคา40 บาท 2เมนูนี้ก็จะ ไม่ถึง100นะครับก็คือ75 บาท ก็แนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าจะมา ที่นี่นะครับก็แวะที่นี่100 บาทนี้เพื่อนๆสามารถทานได้2อย่างนี้นะ แลกคืนครับ เมื่อกี้ก็แลกคืนมาแล้วครับได้กลับมา25 บาทก็คือใช้ไปแค่75 บาท ครับและที่นี่ก็คือ Pier 21 นะครับ ศูนย์อาหาร ที่ราคาถูกที่สุด ในกรุงเทพ